ครับ ผมนาทีจีปนครับ แรงบันดาลใจในการ เล่นฟุตบอลชายหาดก็คือ ได้รับการชักชวนจากพี่แดงพงศักดิ์คงแก้ว ให้เข้ามาคัด และ ได้เล่นมาถึงปัจจุบันนี้ครับ จะมี การแข่งขันฟุตบอลชายหาด เอ เอฟ ซี สองพันยี่สิบสาม ที่สามารถชนะทีมบาห์เรนที่มีอันดับแรงกิ้งที่ดีกว่าเรา แล้วก็สามารถเข้าไปเล่นในรอบต่อไปได้ ก็อยากจะบอกกับน้องๆรุ่นใหม่ ให้มีความตั้งใจ ขยันฝึกซ้อม และจะประสบความสำเร็จครับ รางวัลนี้รู้สึกยินดีครับ แล้วก็ดีใจ มันก็ขอขอบคุณ นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย แล้วก็พี่ป๋อมคุณอดิศักดิ์เบญจศิริวัล ที่มอบรางวัลนี้ให้ แล้วก็ขอขอบคุณครอบครัวที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ คอยผลักดัน ให้มีให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ที่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเพื่อนร่วมทีมทุกๆคนครับ และทีมงานสตาฟโค้ช ขอบคุณครับ